ช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณดวงพรอยู่ในสายแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณดวงพรจะเล่าให้เราฟังเรื่องอะไรครับวันนี้
เมื่อวันนี้ก็สบายๆแหละคุณผู้ฟัง เพราะว่าเราเตรียมตัวที่จะกลับไปทำงานกันนะคะ หลายๆคนก็เตรียมความพร้อมที่จะกลับไปทำงาน ขับรถก็ด้วยความกลับก็ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย คนเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยหลายพื้นที่เขากักตัวคุณยศศิริ นะแต่หลายพื้นที่เขาก็ใช้รถยนต์ส่วนตัวไปทำไปต่างจังหวัด ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า ไม่ไม่มีใครอยากจะนั่งรถโดยสารตอนตอนตอนที่เดินทาง กลับภูมิลำเนานะคะก็ถือว่าไม่คึกคักแต่ก็ยังพอมีแหละนะคะเพราะวันที่คนทยอยเดินทางวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนะคะแล้วบางบางบริษัทเนี่ยวันที่สิบสองก็ยังทำงานอยู่พรุ่งนี้คือเขาหยุดกันจริงๆก็คือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็คือสามวันนะคะคุณผู้ฟัง พอสามวันเนี้ย พอจะกลับวันที่สิบห้าเนี่ยก็ต้องทยอยกลับ นะคะก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง และตรงไหนนะคะมันร้อนคุณผู้ฟังอากาศเนี่ยร้อนจริงๆสามสิบสี่ สามสิบห้าทุกวันนะคะบางวันสามสิบแปดไม่รู้อยู่ตรงไหนดีวันไหนที่สามสิบแปดนะคุณผู้ฟัง
อาจจะมี
ช่วงสงกรานต์
อาจจะมีคนพักร้อนทั้งอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ถ้า
ก็ก็อาจจะมีแหละกระโดดร่มกันบ้างละค่ะคุณผู้ฟัง
ถ้า ถ้าเป็นผมนะสมัยก่อนเนี่ยทำงานแบงค์นะฮะพอถึงช่วงสงกรานต์เนี่ยนะซื้อไม้กอล์ฟใหม่ชุดหนึ่งแล้วตีกอล์ฟมันทุกวันเลยพักร้อนเดือนหนึ่งเลยอ่ะ
อือหือ
<laughs> คือเอามารวมกันหมดเลยไงแล้วพักร้อนเพราะว่าวันหยุดมันเยอะไงแล้วก็มันมีมันมีอะไรอ่ะวันจักรีนะแล้ววันสงกรานต์สามวันนะแล้วเราสมมุติคุณมีวันพักร้อนเก็บไว้ยี่สิบวันเงี้ยนะคุณพักได้คือฝรั่งเนี่ยเขาพักร้อนแล้วเขากลับบ้านเลยนะอืม ก็หมายถึงบินกลับไปเมืองนอก
เขาให้คุยเยอะเลยหยุดเหรอ
ได้ได้คือเดี๋ยวธนาคารเนี่ยนะเขามีนโยบายว่าคุณต้องหยุดยาวมันเป็น มันเป็นนโยบายว่าเอ่อพนักงานทุกคนต้องหยุดยาวช่วงหนึ่งอย่างน้อยช่วงหนึ่งในปีหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณนั่งทับอะไรไว้เขาจะได้เห็นไงคือคือคุณดีลเรื่องเงินไงสมัยผมอยู่ธนาคารเนี่ยเอ่อผมดูแลธุรกิจที่มันเคลียร์เงินปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านบาทอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากให้คุณหยุดอะ พอคุณหยุดแล้วมันมีสองอย่างคืออย่างที่หนึ่งเนี่ยคุณนั่งทับอะไรไว้
ค่ะ
<laughs> มันจะได้โผล่ออกมาอย่างที่สองเนี่ยคือเขาอยากรู้ว่าไม่มีคุณได้ไหมคือคือในองค์กรเนี่ยเขาจะต้องใช้คำว่า
ค่ะ
indispensable ทุกคนเนี่ยจะต้องสามารถถูกไล่ออกได้อะ เข้าใจไหมฮะเพราะว่าไม่งั้นองค์กรมันมันจะมีสุขภาพไม่ดีอะ คือถ้าเผื่อ
ค่ะ
องค์กรเนี่ยมันมีใครสักคนที่ indispensable คือไม่ ไม่สามารถจะไล่ออกได้อะต้องพึ่งพิงคนนั้นเนี่ย องค์กรนี้จะเริ่มมีปัญหาไง คือคือคือไม่ต้องเขาต่อรองนะแค่เขาขับรถไป
ค่ะ
เอ่ออุบัติเหตุแล้วเขาไม่สบายไปนอนนี่คุณก็ทำงานต่อไม่ได้ไงมันมันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสนับสนุนให้คุณต้องพักร้อนยาวๆอ่ะเอออันนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับ
อื ม
การเงินนะใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ก็ก็หลายๆคนลาพักร้อนไม่ได้ไงคุณก็เลยก็ต้องก็ต้องตราตามที่เขาหยุด
อืม
นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่คุณ ยศศิริพูดน่ะมันก็ มันก็ดีนะคะหลายๆคนก็ดีอ่ะเป็นผลดีต่อหลายๆคน
อืม
ทำงานมาทั้ง ทั้งปีได้พักได้ผ่อนมันก็ดีนะคะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
เราเรา
อ่ะเราชาร์จแบตกันเต็มที่
เราให้ฟังอีกนิดนึง
พรุ่งนี้
พวกพวกบรรดานักค้าเงินที่นิวยอร์กเนี่ย บางคนเนี่ยผมผมมีเพื่อนคนหนึ่งคือคือผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไงแล้วก็เอ่อน้องสาวเนี่ยเขาแต่งงานกับเอ่อเป็น currency trader ของ เจ พี Morgan ในนิวยอร์กเนี่ย เขาเขาทำงานเนี่ยเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงมันความเครียดสูงมากเพราะว่าตลาดมันเทรดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเขาก็มีลูกน้องสามผลัดเนี่ยส่วนตัวเองนี่ต้องคุมอ่ะเพราะว่าเขานั่นอยู่แต่ว่าเขาจะมีเป้าไงสมมุติว่าสมมุติว่าปีหนึ่งเนี่ยต้องได้กำไรพันล้านเหรียญเนี่ย พอครบเป้าเขาหยุดเลยนะคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเขาทำงานปีละหกเดือนเองอะ
อ่า
แล้วอีกหกเดือนที่เหลือไปเที่ยวรอบโลกเพราะว่าคุณคุณเทรดเงินเนี่ยสมมุติว่าคุณได้กำไรพันล้านแล้วคุณเทรดต่อไปคุณอาจจะขาดทุนก็ได้คุณหยุดดีกว่าใช่ไหมเออพอเข้าเป้าปั๊บหยุดดีไหมได้เที่ยวหกเดือนเนี่ยมาเมืองไทยด้วยอ่ะเออ <laughs> มันมาก
ก็ดีคือบางสาขาอาชีพนะคุณผู้ฟัง
เออ อืม
เขาก็ให้หยุดนะคะเพราะอย่างที่คุณยศหรือบอกเมื่อกี้ว่าอย่างอย่างกรณีธนาคารนะคะเขาก็บอกว่าคือคุณต้องหยุด
อืม อืม
แล้วก็คุณก็ต้อง
<clears throat>
password อะไรของคุณเนี่ย มันก็จะหายไปคุณกลับมาทำงานแล้วคุณค่อย
ไม่ใช่เดิมอืม
ค่อยมา set password คุณใหม่
อืมอืม
นะคะคุณก็ต้อง reset ไปก็ปล่อยคุณว่างนะคะเนื่องจากว่าเขาบอกว่า เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่บอกว่าใครก็ทำงานแทนเราได้นะคะ
เออใช่
เพื่อที่จะให้บอกว่าไม่สามารถที่จะแบบยึดติดหรืออยู่กับคนใดคนหนึ่งไปนะคุณผู้ฟัง
อืม
คืองานก็จะได้ไม่เสียหายคุณก็ทำได้ใครก็ทำได้นะคะเขาบอกว่ายิ่งโดยเฉพาะเรื่องระบบการเงินนะคะคุณผู้ฟังเขายิ่งย้ำเสมอนะคะว่า
อืม
คุณต้องปล่อยปล่อยตัวเองว่างไป หนึ่งวีค มันจะได้ไม่จำสิ่งที่คุณจำไว้นะคะนี่คือเท่าที่เท่าที่ฉันฟังจากเพื่อนที่อยู่สายแบงค์นะคะ
ครับอืม
เขาก็บอกแบบนี้แบบที่คุณยศศิริพูดอ่ะก็อาจจะเป็นนโยบายที่บอกว่าหายไปแบบสิบกว่าวันเนี่ยคุณก็ลืม ลืมแล้วเขาก็ให้คุณ reset นะคะ
อืม
เหมือนที่คุณยศศิริพูดเหมือนกันว่าหกเดือนคุณ คุณ ไปพักร้อนยาวเลยเพราะว่าคุณทำงานมาแบบ
เขา มันเข้าเป้าแล้วไง
เหมือนยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณทำอ่ะทำทำทำอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟัง
เออ อีตาคนนี้นะมานอนค้างบ้านผมนะมาเที่ยวเมืองไทยนะคุณรู้ไหมเห็นผีโวยวายอะไรสารพัดเลยคือ
ค่ะ
นอนไม่หลับอ่ะ ไอ้ไอ้คนที่ไอ้คนที่ค้างเงินเนี่ยมันนอนไม่หลับเพราะว่าเขาเขาแบบว่าเขารับผิดชอบเงินจำนวนมากแล้วมันมีความเสี่ยงสูงมากในเวลา แบบวินาทีหนึ่งเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นอย่างแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยนะโอ้โหแบบแต่แต่พอสมมติสมมติเป้าเนี่ยเขาต้องทำกำไรเท่าไหร่เงี้ยสมมติเขาทำกำไรได้แล้วนะหยุดเลยไม่เอาเลยแบบกูไปแล้ว <laughs> ไม่ไปเที่ยวแล้วไม่สนใจดีไหมก็ดีเหมือนกันนะอืมมี trade-off
ก็ดีเหมือนกัน เรียนพูดบอกว่าคือร่างกายอะยังไงก็ต้องพักผ่อน
อืม
วันหยุดก็ต้องพักผ่อนบางคนนะคุณยุทธลิ
ครับ
ก็นอนนอนเล่นนอนอ่านหนังสือนอนไถโทรศัพท์ ในวันหยุดก็คือเขาก็ได้พักผ่อนเขาได้ดีแต่เขาก็ไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องของการงานนะคะเหมือนสงกรานต์เนี่ยค่ะเราก็หยุดสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะบางคนก็เผลอจะสิบหกด้วยนะพรุ่งนี้
อืม
นะคะแล้วก็ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์อีกสองวันนะคะก็หยุดยาวแถมนะคะก็ไม่เป็นไรละคุณผู้ฟังคือตอนนี้นโยบายรัฐบาลเนี่ยก่อนเราจะหยุดสงกรานต์เนี่ยเขาก็
แถมแถมแถม แถม <chuckles>
work from home อยู่แล้วนะคะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ทำงานได้เพราะมีอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
นะคะเหมือนดิฉันกับคุณยศศิริเนี่ยก็ทำงานกันมาแบบนานหลายปีแล้วเนี่ยเจอหน้ากันนับครั้งได้นะคะ บางครั้งถ้าเจอกันข้างนอกแล้วสวมหน้ากากนะคุณผู้ฟังจำไม่ได้ค่ะ
เออเออ <chuckles> เออใช่ใช่เคยเจอคุณดวงพรสมัยก่อนไปอัดเทปเนอะถ้าถ้าสมมติว่าไม่เข้าไปอัดเทปเนี่ยจะไม่เคยเจอหน้าคุณดวงพรเลยเนอะอืม
นะคะอันนี้ อ่า อ่านะคะแต่ด้วยครั้งนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันยังไม่ทันสมัยไง
อืมอืมอืม
อ่าแต่พอคราวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันทันสมัยอินเทอร์เน็ตมันก็ดีมากๆนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างคุณผู้ฟังคุณยศศิริลงทุนนะคะลงทุนทำห้องอัดเองนะคะ
อืมอืม
พอทำเนี่ยมันก็คือเสียเงินไปส่วนหนึ่งก็ซื้อความสะดวกสบายอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ต้องเดินทางไม่ต้องขับรถก็ประหยัด สตังค์เรื่องน้ำมันรถ
อืม
ประหยัดเวลาเพราะว่าไปแต่ละที่เนี่ยรถมันติด
จริงจริงมากอืม
นะคะ สุขภาพจิตอีกนะคะสุขภาพจิตเราต้องดีไง
อืม อืม
เออ
ไม่ต้องทะเลาะกับคนนะบนถนน
ชั่วโมงนี้นาทีนี้เออไม่ต้องทะเลาะกับคนบางทีด่ากันอยู่ในรถนะ คนที่เราด่าก็ใช่ว่าจะได้ยินนะคะคุณผู้ฟัง
<laughs> เออ
เอออันนี้ก็ถือบอกว่าสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้นนะคะอย่างบางคนก็บอกว่าอุ้ย work from home นี่น่าเบื่อนะคะ
อืม
มันก็น่าเบื่อนะเพราะว่าดิฉันก็เคย work from home มาก่อนในช่วงเมื่อปีที่แล้วนะคุณผู้ฟัง
อืม
เพราะว่าเขาล็อกดาวน์ไงเราไปไหนไม่ได้ใช่ไหมมีเพื่อนก็คือมีตู้เย็นไง เออแล้วก็มีแก๊ปอยู่หน้าบ้านคือหิวก็สั่งนะคะ
<chuckles> <chuckles> แล้วน้ำหนักขึ้นไหมฮะ <chuckles>
สักพักก็ออด เออไม่ไม่ขึ้นไงเพราะว่าพอเล่นแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ
โอ้เก่ง โอเคเก่ง
แล้วก็ อันนี้ค่ะก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขนะคะ
อืม
วันหยุดเราก็พักผ่อนให้เต็มที่วันทำงานเราก็เต็มที่นะคะคุณผู้ฟังอ่า
อืมอันนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องที่จริงนะผมทำงานอยู่บ้านมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะทีนี้เนี่ยเรื่องออกกำลังกายเนี่ยนะคือคือส่วนหนึ่งคุณประหยัดนะไอ้ค่าเดินทางค่าน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือคุณได้เวลานะครับอย่างเช่นเวลาเราจัดรายการหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณต้องเผื่อเวลาไว้ก่อนต้องไปถึงก่อนใช่ไหมไปนั่งรอสักพักหนึ่งแล้วก็พอจัดเสร็จก็กลับมาเนี่ยมันใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงอะสำหรับจัดรายการชั่วโมงหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งเมื่อก่อนผมจัดรายการโทรทัศน์นะคุณ
ก็เป็นเรื่องที่สบายๆ
สถานีโทรทัศน์เขาอยู่คลองห้าผมขับรถไปชั่วโมงหนึ่งอ่ะนั้นสามชั่วโมงจริงๆเลยแล้วก็เสียค่าน้ำมันเยอะมากทั้งค่าน้ำมันทางด่วนในประมาณห้าร้อยอ่ะไปกลับนะฮะทีนี้เนี่ยพอพอลงทุนอะไรทั้งหมดที่บ้านคือพอดี พอดีผมโชคดีอ่ะพ่อเมื่อก่อนบ้านคนอยู่เยอะไงก็บ้านค่อนข้างใหญ่ผมก็เลยมีห้องออกกำลังกายเองก็ไปซื้อเครื่องออกกำลังกายมาทีละชิ้นทีละชิ้นตอนนี้ก็มีเยอะพอสมควรนะตอนนี้กำลัง อ่ากำลังสังเกตดูนะครับกำลังจับตามองดูอ่าจักรยานที่เขาเรียกว่าเอ่อยังไงจักรยานเอนปั่นนะฮะหรือเบนซ์ ยังไงอ่ะนั่งเอนเอนแล้วก็ปั่นจักรยานเพราะเพราะจะได้ให้แม่ปั่นได้ด้วยนะซึ่งซึ่งเออมันก็ดูว่าดีนะมันดีกว่าลู่วิ่งอ่ะลู่วิ่งมันเหนื่อยมากนะคุณ นะทุนดวงพร
ค่ะ
ก็ไปซื้ออะไรพวกนี้มาไว้อยู่บ้านผมว่าก็ทำให้การอยู่บ้านมีความสุขมากขึ้นนะครับ อืม
ก็มันเป็นอะไรที่มีความสุขในการอยู่บ้านของหลายๆคน มันแต่ว่าหลายๆคนเขาก็ไม่แฮปปี้ไง
อืม เปล่า
อืมนะคะ
ถ้าถ้าเราถ้าเราแบบอย่างมันก็มีวันเสาร์อาทิตย์หรือวันที่เราไม่ทำงานใช่ไหมเอ่อหรืออย่างเช่นเราเทปไว้วันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันสงกรานต์ถ้าเผื่อจะออกไปนอกบ้านมันก็ออกไปได้แล้วทีนี้เนี่ยมันออกไป
ค่ะ
สบายๆไปเที่ยวแล้วอย่างนั้นมันก็ คือก็ไม่ใช่คุณถูกขังอยู่ในบ้านไงคุณอยากจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ค่ะ ก็ สบายอ่ะคุณยศหลีเอาพักผ่อนกันเต็มที่พรุ่งนี้ก็ลุยงานนะคุณผู้ฟังพรุ่งนี้ก็ตลาดเปิด
อืม
นะคะ
<coughs> เปิดแบบเป็นฟันแหว่งแหว่งนะ
นะคะ
<chuckles>
อ่าเปิดเราปันแหว่งนะคะก็ก็ไม่เป็นไรแต่หวังนะเรียนหวังว่านะคุณผู้ฟังหวังว่า ยอดผู้ป่วย โควิดยอดผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยจะลดลงนะคะ
อืม
ว่าไม่มีใครเป็นอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ดูดูแนว
อ่ะหมดเวลายังคุณยศศิริ
ยังอีกเจ็ดนาทีคุณคุณดวงพรคือ
เอาละค่ะ
ดูแนวโน้มนะเอ่อจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจากจากนะจากไม่กี่สิบคนนะเมื่อก่อนนี้นะหรือบางวันไม่มีเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มมาเป็นสามสิบห้าสิบร้อยหนึ่งสามร้อยเจ็ดร้อยเก้าร้อยอ่ะ มันมันไม่ได้ลดลงนะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันน่าเป็นห่วงอ่ะอย่างที่ที่ผมพูดเมื่อวานนี้นะก็คือผมคิดว่าทางดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
น่าจะเป็นต้องกลับไปล็อกดาวน์นะ คือ ผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมากกว่านะผลที่จะได้ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งไอ้การกลับไปคิดถึงเรื่องการเปิดพรมแดนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยถ้าไปดูในต่างประเทศนะคุณเอ่ออย่าง เอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยปากีสถานเพิ่มเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อในโลกเนี่ยมันมันไม่ได้น้อยลงอะนะฮะมันยังเพิ่มขึ้นฝรั่งเศสเงี้ย เยอรมันเนี่ยโอ้โหดูภาพตุรกีเพิ่ม ห้าหมื่นสองพัน คนอินเดียเพิ่ม หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน คนปากีสถานกับอินเดียเพิ่มเยอะ บราซิลก็เพิ่ม หกหมื่นเก้าพัน คนมันไม่น้อยอ่ะนะฮะคือถึงแม้ว่าจะมีการออกไปฉีดวัคซีนอย่าง อย่างแพร่หลายอย่างมากเป็นล้านล้านโดสนะ
ค่ะ
ดูเหมือนจะมีสหรัฐนะที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยมันมันมันลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคือแต่ว่าแม้กระทั่งลดลงไปเนี่ย นะฮะ วัน วันอาทิตย์ก็ยัง หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนนะฮะแต่ที่ผ่านมามัน สองแสน กว่าคนต่อวัน นะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยมัน สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน คนนะนะฮะ มัน มัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วคุณ นะ ซึ่งซึ่ง
ค่ะ ก็
อืม
ใช่ไหมคะ
อย่างที่ว่าเนี่ยคือคือเหมือนกับว่ากำลังคิดว่า ไอ้เชื้อไวรัสเนี่ยมันจะไม่หายไปจากโลกอ่ะอย่างน้อยเนี่ยดูเหมือนกับว่า มันน่าจะอยู่กับเราอีก สามถึงห้า ปี นะฮะแล้วโอกาสที่ คุณคุณผมผมเนี่ยจะติดเนี่ยมันเยอะอะ คือคือในที่สุดแล้วเนี่ยมันใกล้ตัวเข้ามาอย่างหลานผมทำงานเมื่อวานคุยกับหลานนะฮะเขาก็ไปทำงานทุกวันเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อนเขาทุกวงการมีคนติดเชื้อหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นธนาคารนะฮะหรือที่บริษัทนะฮะหรือในเครือโรงแรมที่เขาทำงานอยู่นะติดเชื้อหมดทุกคนแล้วนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเพื่อนที่ไปสัมผัสกับคนติดเชื้อแล้วกลับมาแต่ตรวจแล้วยังไม่พบจะตรวจครั้งที่สองนะฮะแต่ก็กักตัวอยู่ซึ่งตัวเขาเองนี่ก็ไปพบกับคนนั้นตัวเขาเองก็กักกักตัวอยู่ตอนนี้สิบสี่วันตอนนี้ก็ work from home อ่ะ นะฮะทีนี้
ค่ะ
มันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วอ่ะคุณดวงพร
ไม่ใช่ใกล้ตัวธรรมดาคุณยศศิริ
อืม
ใกล้ยิ่งกว่าใกล้อีกนะคะ เหมือนประมาณ คือฉันก็มองว่า เอ๊ะ เราไปตรงไหนแล้วบางครั้งเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันติดจากอะไร นะคะ
เออ
เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ไปสัมผัสอะไรกับใครเลย
เออ
แล้วถ้าเกิดเราอ่านไทม์ไลน์ของแต่ละคนเนี่ย ก็ไม่ได้ไปสัมผัสอะไรเลย แต่รอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคุณผู้ฟัง ไปงานปาร์ตี้
อืม
ไปงานหลักสูตร ปาร์ตี้หลักสูตรนั้นที่เรียนหลักสูตรนั้นที่เรียนหลักสูตรนี้นะคะ คนใหญ่คนโตคนมีสตังค์เนี่ย ติดหมดเลยนะคะมันก็เป็นเหมือนที่คนที่เขาล้อใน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 ไทม์ไลน์ใน Facebook นะคะเขาบอกว่างวด โควิดคราวนี้คนรวยติดคนคนจนซวย
เออ
นะคะทำไมคนจนซวยคือคือเพราะว่าคนรวยเขามีสตังค์ไง
<chuckles> อืม
ไปโรงพยาบาลไปตรวจนะในขณะที่คนจนก็ไปต่อคิวยาวมากในการที่จะตรวจหาเชื้อโควิดนะคะพอถ้าเกิดสมมติ ที่ทำงานหยุดอีกนะคะพอหยุดก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างรายวันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ฟังก็ไม่มีรายได้อีกกลับต่างจังหวัดก็มีปัญหากักตัวอีกคือคือโดนไปแบบอย่างอ่วมอรไทยจริงๆนะคะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจยังไงก็คิดว่าหลังเมษาหลายๆสำนัก
อืม
พยากรณ์เศรษฐกิจทั้งหลายก็คงจะมีการทบทวนหรือพิจารณา พิจารณาอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจกันใหม่เหตุผลนั่นก็คือว่าเพราะไม่มีใครคิดว่าเดือนเมษายนที่ นี้เนี่ยมันจะวิกฤตขนาดนี้นะคะคุณผู้ฟังอันนี้เราก็เลยต้องเอ่อต้องรอดูว่า คุณจะ วิกฤตเศรษฐกิจขนาดไหนนะคะมันเราเราไม่รู้จริง
คือ คือ คือสรุปนะผมว่าการ์ดตกอะนะฮะอย่างเช่นกรณีคลัสเตอร์ที่ทองหล่อเงี้ย นะฮะเออ
ค่ะ
ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะแต่มีคนส่งคลิปมาให้ผมนะฮะว่าเอ่อเข้าไปในเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไร cocktail lounge ใช่ไหมเสร็จแล้วก็มี เขาเรียกอะไรผู้หญิงเป็นคายโยติหรืออะไรนะฮะมาถึงแล้วเขาก็ให้
ค่ะ
drink อ่ะ แล้วก็ให้เงินทีนี้เวลาให้ drink เนี่ยเขาบอกมีแก้วสี่แก้วเองกินกันหมดทั้งผับเลยมันก็ติดกันหมดที่คุณ
ค่ะ
<chuckles> ใช่ไหม
อืมใช่นะคะ
ก็ไม่รู้ใครเป็นคนเอาไปแพร่แต่ว่าก็ติดกันหมดละใครที่กินเหล้า
ก็
ด้วยกันเนอะใช่ไหม
ค่ะก็อย่างที่ดิฉันบอกคุณผู้ฟังไปตั้งแต่ แรกๆว่า การ์ดเราอย่าตกคือเราต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะคะอันที่สองก็คือ มือเราต้องล้างถ้าเราไปจับไปแตะอะไรนะแล้วอย่าเอามา ขยี้ตานะคุณผู้ฟังเพราะว่าตอนนี้มันกลายพันธุ์
อืม
เขาบอกตาแดงก็เป็นอย่างที่ฉันย้ำไปเมื่อวันก่อนนะคะบอกว่าคือบางทีก็เป็นที่ตาแดงด้วยนะคะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เราต้องเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรคะดูแลตัวเองออกกำลังกายนะคะ คือหายป่วยก็ต้องออกกำลังกายไม่ป่วยก็ต้องออกกำลังกายนะคะ
อืมอืม
บางครั้งเนี่ยคนเราบอกโอ๊ยป่วยไม่ป่วยก็ไม่ออกนะคะ
อืมอืม
เน้นเห็นตอนนี้ทุกคนก็ไปเที่ยวไปเที่ยวไหนไปเที่ยวทะเลนะคะแต่มันก็หลายๆคนเนี่ยก็ร้อนอากาศร้อนก็คิดว่ามันเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นแหละนะคะ
อืม อืมอืม อืม
เราไม่รู้แหละ
อืม
เราดูแลตัวเองดิฉันดูแลตัวเองค่ะคุณผู้ฟัง
ครับผมว่านะฮะมันคงต้องมี breakthrough อะไรสักอย่างหนึ่งในที่การคิดค้นนะครับในเรื่องที่จะกลับมาจัดการปราบไอ้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าไม่งั้นมันคงไม่หมดลงไปหรอกนะฮะ ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมนะครับเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook นะฮะไป search คำว่าส่องเศรษฐกิจจะมีสองอันนะฮะหนึ่งเป็นกลุ่มของเอ่อ รายการส่องเศรษฐกิจก็มีท่านผู้ฟังไปโพสต์ข่าวโพสต์คลิปอะไรต่างๆไว้นะครับก็ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับส่วนเพจของหน้ารายการส่องเศรษฐกิจก็จะมีข่าวที่เราอ่านไม่หมดนะครับไปโพสต์เอาไว้ก็อย่าลืมไปอ่านรวมทั้งนะครับผมไปค้นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศนี้ไว้เยอะลองไปดูนะครับน่าสนใจวันนี้นะครับคุณ ดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ